สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Askbie และ Askbie ครั้งนี้เป็นครั้งที่ สิบสาม แล้วครับผม อยากถามอะไรถามเข้ามาได้แค่พิมพ์แฮชแท็กคำว่า AskBie นะครับผม เอ้า มาที่คำถามแรกเลย น้องรุ่งอาทิตย์ศรีบุญเพชรถามว่าพี่บี้อยากให้พี่บี้ทำมายากลให้ดูหน่อยครับ เอ้า แน่นอนครับผมกลกากาของเรา อันนั้นมันตัดต่อ แต่อันนี้เราเล่นของจริงครับผม ดูกลสดๆใช่ไหมครับ พร้อมนะครับผม ดูมือดีๆครับผม เออ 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 โอ้ ว้าว เฮ้ย ไปที่คำถามต่อไปครับ น้องพัดดลแซ่ย่างครับผมถามมาว่าพี่บี้รีวิวกล้องที่ใช้ถ่ายหน่อยครับผมนะกล้องกล้องกล้อง โอ้พระเจ้า นี่มันเป็นกล้องที่พวกเราเดอะสกาฟิล์มใช้กันนะเอ้ย มันเป็นกล้องที่เรียกได้ว่าเป็นอยู่ในตระกูลของ Canon ห้า ดี Mark ทรี และกล้องนี้สามารถถ่ายแบบ Full เอช ดี แล้วก็ได้ภาพที่คมชัดลึกอย่างที่คุณได้ดูทางบ้านนั่นเองนะ แล้วก็ต้องขอบคุณทุกคนนะที่ช่วยกันสับตะไคร้จนทำให้พวกเรามีกล้องดีๆ อันนี้มาใช้ได้นะขอบคุณสวงสวรรค์ขอบคุณไปยังแฟนๆ ขอบคุณทุกคนที่ช่วยสับตะไคร้พระเจ้าจอร์จมันยอดมากเลยคำถามจากน้องซิเวิร์ดสเวิร์ดนะครับผมไม่รู้อ่านออกเสียงถูกหรือเปล่าครับพี่บี้ชอบจังหวัดอะไรครับเอ่อพี่ชอบ กรุงเทพครับแต่ก่อนชอบกรุงเทพแต่พอได้ออกไปต่างจังหวัดครับ ไปเจอน้องๆครับ รักเลย เฮ้ยแล้วจังหวัดนี้พี่ก็ชอบนะเขาพูดเพราะกับพระสงฆ์อ่ะ อืมจังหวัดสงขลา มาที่คำถามต่อไปจากน้องพลอยพลอยถามมาว่าพี่บี้คิดยังไงกับการตื่นเช้าไปโรงเรียนเหรอคะการตื่นเช้าไปโรงเรียนของพี่ครับสิ่งที่ต้องคิดตลอดเลยครับผมคิดว่าจะไปลอกการบ้านใครครับผม ไปโรงเรียนแต่เช้าครับผมนะฮะแต่จริงการไปโรงเรียนเช้านี่มันมันยากลำบากต่อการใช้ชีวิตอยากกลับเวลาครับผมให้มันเข้าเรียนสักช่วงบ่ายๆได้ไหมนะฮะแล้วเรียนไปถึงดึกแล้วก็กลับบ้านเออแต่มันลำบากประยุทธ์เขาปรับเวลาให้ได้ไหมไม่ได้เหรอ
ไม่ได้
อ๋อไม่ได้ หมายถึงประยุทธ์ปรับไม่ได้ เราพูดอันนี้ไม่ได้ <laughs> น้องสุวิศรอมฤตครับถามมาว่าพี่บี้มีไอเดียอะไรถึงคิดเพลงสายย่อขึ้นมาได้อะคะเพลงสายย่อมันมาจากที่แบบประเทศไทยมันมีหลายสายมากไม่ว่าจะเป็นสายกินสายเที่ยวสายแดนสายตืดสายเกมสายโหดสายโสดสายฮาหลายหลายสายมากครับผมแต่ผมเชื่อว่าทุกสายครับเอามารวมกันเป็นสายเดียวดีกว่าก็คือสายย่อครับผมมาเต้นแบบสายย่อกันมันเป็นอะไรที่คงสนุกมากครับผมแต่ ถ้าน้องมีไอเดียถ้าไม่เป็นสายย่อมันเป็นสายอะไรได้บ้างอะลองเม้นบอกหน่อยสายสายหม้อแต่ต้องเป็นสระอ้อนะเม้นบอกด้านล่างนะครับผมเอาหม้อหม้อหม้อเอาหม้อหม้อหม้อเอาหม้อหม้อหม้อมาเป็นสายหม้อแล้วก็มาที่คำถามจากน้องธีรพัฒน์คุธามาศก็ถามว่าพี่บี้มีแรงบันดาลใจในการทำ YouTube จากใครเหรอครับและคนที่มาช่วยพี่ทำ YouTube มาจากไหนเหรอครับอ้าวคำถามแรกก่อนพี่บี้มีแรงบันดาลใจทำ YouTube มาจากใครเหรอครับมาจากเพื่อนครับผมเพื่อนพี่มันเครียดช่วงสอบไอเราก็อยากให้มันสนุกสนานไอเราก็เลยทำคลิปครับผมลิปซิงเพลงนั่นก็คือแรงบันดาลใจในการทำคลิปแรกออกมาหลังจากนั้นพอมีคนติดตามพี่ก็ทำมาเรื่อยๆครับแล้วน้องถามมาต่อว่าคนที่มาช่วยพี่ทำ YouTube อะครับมาจากไหนเหรอมาจากบ้านครับผมบางคนก็นั่งรถเมล์บางคนก็ขี่มอเตอร์ไซค์มาครับผม มาที่คำถามจากน้องชายสัตว์กลูคลามครับถามว่าพี่บี้ชอบเล่นกีฬาอะไรมากที่สุดครับเอ่อกีฬาที่พี่ชอบที่สุดส่วนใหญ่จะเป็นกอล์ฟครับผมตีกอล์ฟนะฮะหรือบางทีก็เล่นคริกเก็ตหรือโปโลอะไรอย่างเงี้ยครับแต่ที่บ้านพี่ที่หนองบัวลำพูเขาไม่ค่อยสนับสนุนครับก็ อืมเขาชอบให้วิ่งมากกว่าพี่ก็เลยชอบเล่นกีฬาวิ่งตามคันแทนานอยู่ที่บ้านครับผมแข่งกับเพื่อน
คันธนาคืออะไรพี่
ฮะคันแทนาก็คือ เนินดินที่กั้น ที่นาครับผมเขาเรียกว่าคันแทนาครับผมแต่ต้องวิ่งดีๆนะระวังตกคันแทนาหัวซักหัวขวมนะครับผม <laughs> อยากถามอะไรถามเข้ามาได้แค่พิมพ์แฮชแท็กคำว่า AskBie นะครับผมคำถามในเด็ดคำถามในโดนผมจะเอามาตอบที่นี่เลยบางคนถามว่าเม้นได้ที่ไหนบ้างใต้คลิปนี้แล้วก็ใน Facebook ก็ยังได้เลยครับผมสำหรับอย่าลืมคลิปย้อนหลังของพวกเรากดที่ปุ่มไอตรงนี้เลย จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆจากพวกเรานะครับผมกดสับตะไคร้ด้วยนะครับผมปุ่มไอเห็นเปล่าลองกดแล้วมันจะเด้งขึ้นมาอ่า โอเคครับผมส่วน Askbie ในครั้งหน้าจะมีคำถามเพื่อนหรือไม่โปรดติดตามตอนต่อไปสำหรับวันนี้ขอลาไปก่อนสวัสดีครับ เอาหม้อหม้อหม้อเอาหม้อหม้อหม้อ
อย่าลืมกดสับตะไคร้เพื่อติดตามคลิปใหม่ด้วยนะครับ <laughs> น่าสนใจแน่นอน ชวนติดตามด้วย